ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ลุยกันต่อนะครับสำหรับตัดเกรดตลาดรอบนี้เป็นรอบของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ต้องบอกว่าในที่สุดก็แก้ถูกจุดสักทีนะสำหรับตลาดรอบนี้นะครับเกาถู
เสริมหน้าสักที <chuckles>
กที่คันสักทีนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าดิวแต่ละดิวของอาร์เซนอลเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วงเหมือนเดิมนะในตลาดรอบนี้นะครับ
อืม
รวมไปถึงขาออกเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนถ่ายค่อนข้างเยอะนะครับเราจะเน้นดิวเฉพาะที่มันเน้นๆจริงๆอะนะสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลพวกดิวตัวเล็กๆหรือว่าเด็กบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับรวมไปถึงเรื่องราคาเนี่ยก็ต้องพูดไว้ก่อนเลยนะครับพยายามจะหาข้อมูลให้มันเป๊ะที่สุดแต่ว่าหน่วยที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็คือปอนด์นะครับในฐานะที่อยู่ในอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะก็ใช้หน่วยเป็นปอนด์ไปนะครับเริ่มกันที่ฝั่งขาเข้าก่อนละกันนะค่อนข้างเสริมหนักนะครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอล
อืม ก็หลักๆเนี่ยอาร์เซนอลปีนี้เสริมมาเนี่ยมีทางด้านของกองหลังจากเลเวอร์คูเซ่นนะฮินคาปี้เนี่ยคือยืมตัวมาพร้อมออปชั่นซื้อขาด 45 ล้านปอนด์แล้วก็เอเซ่จากคริสตัลพาเลซเนี่ยราคารวม add-on เนี่ยประมาณ 67.5 ล้านปอนด์นะแล้วก็เกลเกเลสจากสปอร์ติ้งราคารวมเนี่ยประมาณ 60 ล้านปอนด์นะรวม add-on แล้ว แล้วก็ทางด้านของมานูเอเก้จากเชลซีเนี่ยราคารวมกันก็ประมาณ 52 ล้านปอนด์แล้วก็กองหลังจากวาเลนเซียอย่างมอสเคล่าเนี่ยอีกประมาณ 17 ล้านปอนด์แล้วก็คริสเตียนนอร์กาจากเบรนท์ฟอร์ด 12 ล้านปอนด์นะนี่รวม add-on หมดแล้ว แล้วก็เกป้าจากเชลซีเนี่ย 5 ล้านปอนด์แล้วก็กองกลางอย่างซูบิเมนนี่จากโซซิดัดเนี่ย 55 ล้านปอนด์
ก็โดยรวมนะครับมันเกาถูกจุดนะไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือแม้กระทั่งตัวริมเส้นนะครับแล้วก็โกเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าของดีนะแต่ว่าจะคุมอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนขาออกเนี่ยเอาเน้นๆนะครับก็จะมีโลกองก้าไปฮัมสบุกนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 2.6 ล้านปอนด์นะฮะแล้วก็ฟาบิโอเวล่าอันนี้เนี่ยก็เป็นการปล่อยยืมก่อนพร้อมออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ประมาณสัก 17 ล้านปอนด์นะครับรวมไปถึงยาคุบคิวิออเองอันนี้ก็เป็นช่วงท้ายนะสลับใช้คำว่าปล่อยเพื่อที่จะเอาฮินคัปปี้มานะครับก็มีออปชั่นซื้อขาดบังคับด้วยนะ คือยืมตัวพ่วงกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะบังคับซื้อขาดอ่ะไม่ใช่มีออปชั่นก็คือถ้ามันถึงเงื่อนไขปุ๊บก็คือต้องซื้อนะครับอยู่ที่ราวๆเกือบๆ15
ครับซื้อขาด
ล้านปอนด์นะครับชิเซนโก้อันนี้ยืมตัวไปฟอเรสนะครับริสเนลสันอันนี้ยืมตัวไปเบนฟอร์ดนะฮะรวมไปถึงบรรดาแข้งที่หมดสัญญานะครับเคเดนเทนี่จอจินโยนะครับแล้วก็โทมัสปาเตอันนี้เนี่ยก็คือปล่อยหมดสัญญานะครับมียกเลิกสัญญาด้วยก็คือทางด้านของโทมิยาสึนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยตลาดของอาร์เซนอลมันก็คือการปรับปรุงทั้งการเสริมในจุดที่หลายๆคนมองว่าปืนใหญ่เนี่ยขาดไปนะครับอย่างแนวรุกตัวริมเส้นแล้วก็การที่เคลียร์ตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นโลกองกาวิเอล่าคิวิอออะไรก็ตามหรือว่านักเตะที่อายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยจอร์จินโยโทมัสปาเต เลย 30 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ที่โอเค ในแง่ของการขายเนี่ยจำนวนเงินมันอาจจะไม่ได้เยอะมากสำหรับอาร์เซนอลนะครับ
อืม
แล้วก็ซื้อมาเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับ เรามาเริ่มหัวข้อกันที่การเสริมเกมรุกแบบตรงจุดนะฮะ แน่นอนว่าตำแหน่งที่หลายๆคนมองว่าอาร์เซนอลขาดแล้วขาดอีก
<chuckles>
จะกี่ตลาดก็ไม่เซ็นสักที แม่งเซ็นแต่กองกลาง ก็คือกองหน้าตัวเป้านะครับ ในที่สุดก็ได้วิกเตอร์โยเคเลสมาจากสปอร์ติ้งนะฮะ คิดว่าจะยกระดับเกมรุกของอาร์เซนอลหรือว่าจะมาลงล็อกจิ๊กซอว์ที่มันหายไปได้เยอะแค่ไหนไหม
คืออันนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าฤดูกาลเนี่ยยังเริ่มมาไม่กี่นัดแต่คิดว่าเสริมอะตรงจุดแน่นอนเพราะว่าปัญหากองหน้านี่คือเป็นมาแล้วเป็นมาอีกแล้วแบบทุกคนก็จะบ่นว่าสมัยก่อนโอ้ขาดกองหน้าขาดกองหน้า
ใช่
แต่ส่วนตัวแล้วเกเรสเสริมมา1คนเนี่ยผมว่ายกระดับได้ประมาณหนึ่งเลยแต่ก็ต้องระวังด้วยถ้าเขาเจ็บไปอะไม่มีสำรองนะสำรองที่แบบหวังพึ่งได้อะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นปัญหาในอนาคตหรือเปล่า
ก็ สำรองเน้นๆก็ต้องพูดกันตามตรงก็คือไคฮาแวร์ตนั่นแหละที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ณตอนนี้นะครับแต่อย่างที่บอกด้วยสถิติก่อนหน้านี้ก่อนที่เยลเคเรสจะมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยทำไว้กับสปอร์ติ้งลิสบอนมันดีจริงๆ
อืม ยิงเยอะอืม
ใช่แล้วก็โอ้โหเจ้าตัวแสดงความทะเยอทะยานอย่างสูงมากสูงเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้กับการที่จะอยากย้ายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นมีปัญหากับทีมเก่าหรือแม้กระทั่งมีปัญหากับคนรักเองแฟนเฟิร์นไม่สนใจเลย
<chuckles> อืมคนรอบตัวอืม
ก็อันนี้เนี่ยต้องรอดูเพราะว่าแน่นอนแหละมันก็มีทั้งแรงกดดันมันก็มีทั้งความคาดหวังคือมันหลายๆอย่างที่เขาต้องพิสูจน์นะครับสำหรับวิกเตอร์เยลเกเลสนะเพราะว่ามันค่าตัวก็ไม่ใช่ถูกๆอ่ะสำหรับนักเตะระดับนี้นะครับส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขได้ดีนั่นก็คือตัวริมเส้นแน่นอนว่าตัวริมเส้นของอาร์เซนอลเนี่ย มันมีปัญหาก็คือมันไม่สามารถหาตัวทดแทนได้ทางขวาเนี่ยชัดเจนเลยก็คือบูโกโยซาก้าเจ็บไปเนี่ยมัน <laughs> ใช้การไม่ได้อะ
หายเลยอืม
เจ้าเลนทอสซามายืนหรือราฮิมสเตอร์ลิงยังอยู่นะก็
<chuckles>
มันไม่ได้คาดหวังอะไรกับคนนั้นอยู่แล้วนะผมว่าแฟนอาร์เซนอลมันไม่ได้คาดหวังกับราฮิมอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยการมาของโนนี่มานูเอเก้เนี่ยก็เล่นได้2ฝั่งซ้ายได้ขวาได้แล้วก็คาดหวังได้มากกว่าตัวเก่าๆตัวก่อนๆนะครับรวมไปถึงทางด้านซ้ายเองเนี่ยแม้จะมีทั้งทอสซามีทั้งกาเบรียลมาติเนลลี่อยู่แล้วแต่ว่าฟอร์มของมาติเนลลี่เองเนี่ย
หลังๆนี่คือหาย
การเติมมาของทางด้านเอเซ่พูดแล้วช้ำใจ
<chuckles>
<laughs> คือเอเซ่มันระดับที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาพิสูจน์กับพาเลทมา
ตัวแบก Palace อะอืม
จนไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วนะแน่นอนการย้ายมาเนี่ยผมว่าแฟนปืนนี่คือคาดหวังเลยว่ามันเหนือมันตอนนี้คงมองแล้วว่าเหนือกว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งใช่เบอร์หนึ่งทางด้านปีกซ้ายรวมไปถึงมันแก้จุดอ่อนตรงที่ว่าถ้าหากมาตินโอเดกาดมีอาการบาดเจ็บเอเซ่เนี่ยโยกมาเล่นในตำแหน่งเบอร์10ได้ด้วย
Martinelli อะอืม พอยืนได้
ใช่แล้วก็ทางซ้ายก็เอาคนอื่นขึ้นมาเล่นแทนเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าเอเซ่เนี่ยมันตอบโจทย์ทั้งฝั่งซ้ายที่ยังดูไม่แข็งแกร่งสักทีเหมือนแบบอาร์เซนอลขึ้นเกมมันหนักขวาตลอดอะโอเดกาซาก้าโอเดกาซาก้ามันแบบฝั่งซ้ายมันยังขาดมิติที่สร้างความอันตรายครับแล้วก็คราวเนี้ยการมาของเอเซ่เนี่ยผมว่ามันน่าจะช่วยตรงนี้ได้เยอะมากๆเลยนะอันนี้คือตอบโจทย์ส่วนที่เหลือเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลมันเสริมแข็งอยู่แล้วอะคือแน่นอนว่าเอากองหลังอย่างคิวิอออกไปแทนที่มาด้วยฮินคาปี้เนี่ยก็ฮินคาปี้ภาษีมันดูดีกว่าอยู่แล้วอะสมัยเล่นให้กับเลเวอร์ใช่อะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นการเสริมจุดอ่อนที่ชอบพูดกันในแบบ2ฤดูกาลหลังๆนี่คือหลังอาร์เซนอลอ่ะพอเจ็บไปอ่ะมันหาคนแทนยากไอ้ตัวหลักๆอ่ะ
ใช่ผมว่ามีฮินคาปี้มาเนี่ยก็โอเคนะแล้วรวมไปถึงกลางเองเนี่ยก็ได้ทั้งนอร์กัดของเบรนท์ฟอร์ดมารวมไปถึงซูบีเมนดี้เนี่ยโอ้โห
ซูบิเมนดี้อืม
<chuckles> มันจะเรียกได้ว่าอาร์เตต้าไม่มีข้ออ้างแล้วนะ <chuckles> อย่างเงี้ย
คืออันนี้คือต้องเดินหน้าเต็มที่แล้วอ่ะต้องแชมป์แล้วอ่ะปีเนี้ยเสริมขนาดเนี้ย
มันเป็นปีที่ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลเสริมมาสมบูรณ์แบบแทบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับในขุมกำลังทั้งเชิงลึกเชิงตัวจริงมันมือ2ยังเป็นเกป้าอะมือ2 โกมือ2เป็นเกป้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน
อืม
perfect มากๆแล้วนะส่วนขาออกเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเคลียร์พวกตัวอายุเยอะด้วยจอร์จินโญ่โทมัสปาเตอย่างเงี้ยหรือว่าส่วนเกินของทีมอย่างชินเซนโก้โทมิยาสึที่มันก็เจ็บออดๆแอดๆไม่ได้เล่นสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงฟาบิโอเวล่าคีวีออพวกเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นการเคลียร์ตัวที่แบบอาร์เตต้าอาจจะมองว่า
ไม่ได้ใช้อ่ะอืม
มันไม่ถึงนะครับหรือว่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะผมก็คิดว่านี่มันน่าจะเป็นฤดูกาลที่เอาการเสริมทัพก่อนนะผมว่าสมบูรณ์แบบสำหรับอาร์เซนอลคือ
เสริมทุกจุดแน่นทุกจุด
ใช่โอเคว่าโอ้โหไม่ได้มีตัวแบบไดเคนไรท์มาแบบ100
อืม
ล้านมาหรือว่าไม่ได้เหมือนแบบลิเวอร์พูลที่แบบว่าอันนั้นน่ะคือมัน
อืมทุ่มทุ่มทุ่มเลยอืม
<chuckles> อันนั้นมันคือมันสุดๆเกินไปอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงลิเวอร์พูลแน่ๆแต่ว่าสำหรับอาร์เซนอลมันถูกจุดจริงๆนะครับคิดว่าคาดการณ์อย่างเงี้ยอาร์เตต้าต้องได้สักแชมป์ไหม
คือปีนี้ต้องมีถ้วยอ่ะเสริมขนาดเนี้ยแบบอุดจุดอ่อนเท่าที่มีมาหมดแล้วอ่ะ
จริงผมว่าอย่างน้อยเนี่ยควรมองถึงการมันจะบอกว่าพรีเมียร์ลีกมันยากไหมเนี่ยมันคือตอบได้ค่อนข้างลำบากนะเพราะว่ามีลิเวอร์พูล <chuckles> เขาขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ก็เสริมหนักเหมือนกันอืม
ใช่แต่มันอย่างน้อยเนี่ยบอลถ้วยในประเทศให้มันได้สักต่อเนื่องหน่อยคือเขาเรียกว่าอะไรล่ะใหญ่ไม่ได้แต่ก็เล็กมาก่อนแต่ผมว่ายังไงซะอาร์เซนอลน่ะมันเหมือนแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่กูต้องมองถ้วยใหญ่เท่านั้นน่ะภาพมันค้ำคอไปแล้วว่าต้องมาถ้วยใหญ่อ่ะ
อืม
แล้วในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเนี่ยความเข้มข้นอาร์เซนอลมันก็อย่างน้อยอ่ะมันก็ต้องแบบทะลุเข้าไปรอบ4หรือแบบต้องมองถึงแบบการลุ้นแชมป์เลยอ่ะสำหรับอาร์เซนอลนะครับก็ผมให้คะแนนไว้อยู่ที่โอ้โห ผมให้ A อะสำหรับอาร์เซนอลนะเสริมทัพอะ
อืมผมก็ให้ A เหมือนกัน
ใช่ก็แฟนๆอาร์เซนอลคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับประมาณนี้หากพวกเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็ใครอยากจะเสริมเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ